เมื่อกลิ่นฝนมานะครับ ต้นไม้ จึงกล้าผลิใบอ่อนนะครับ เมื่อสายฝนโปรยปลาย ต้นไม้จะเขียวชอุ่มไปทั่วผืนป่านะครับ ครั้นเมื่อถึงเวลานั้นนะครับจักจั่นเลไรจะขานร้อง ลำนำเสียงแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับแม่ เมื่อวานฝนตกโปรยปลายลงมานะครับสร้างความชุ่มฉ่ำเย็นให้สวนป่านะครับ ไม่มากก็น้อยเลยแหละนะครับมันตก2ชั่วโมงนะครับตกแรงๆก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มปล่อยมาอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปล่อยมาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมง โห ดินเปียกเยอะเหมือนกันนะครับแม่ นับจากนี้ไปอีกไม่กี่วันนะครับสวนป่าของผมจะเต็มไปด้วยเสียงจักจั่นร้องนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นหมื่นตัวด้วยซ้ำไปนะครับโอ้ระงมกันทั้งสวนนะครับ แล้วก็ต้นไม้หลายต้นที่เริ่มได้กลิ่นฝนมามันเริ่มแตกใบอ่อนแตกยอดอ่อนนะครับ อีกสักหน่อยก็คงเขียวชอุ่มไปทั่วทั้งผืนป่านะครับ บางต้นก็ยังไม่ผลัดใบอ่อนหรอกยังไม่แตกใบอ่อนแต่ผลัดใบลงไปแล้วเดี๋ยวถูกฝนมาแบบนี้นะครับ มันก็จะแตกใบอ่อน ต้นไม้ พืชพันธุ์หลายอย่างที่ปลูกร่วมสวนป่าไปนะครับผมปลูกแบบธรรมชาติเนาะไม่ได้รดน้ำนะครับ หลายต้นก็จะรอดตายนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างผักหวานนะ ผักหวานก็ปลูกไปปีละ 400-500 หลุมนะครับบางปีขยันหน่อยก็ปลูกได้เป็นพัน อย่างต้นนี้นะครับปลูกข้างๆต้นสัก โดนฝนไปอย่างนี้รอดตายแน่นอนนะครับแต่มันก็มีบางต้นนะอย่างผักหวานป่าเนี่ย มันก็มีตายเหมือนกัน ตายก็ปล่อยไปอย่างต้นนี้ถ้ามันโชคดีเง่ามันอาจจะยังไม่ตายนะระบบรากมัน ได้น้ำฝนแบบนี้ ผมว่า50-60% นะต้นที่แห้งตายไปเป็นแตกขึ้นมาใหม่นะครับระบบรากมันยังไม่ตายมันมีรากมีอะไรอยู่ใต้ดินแต่ส่วนหนึ่งก็ตายไป แต่มันเสียหายแบบที่ตายแล้งไปอ่ะไม่เยอะหรอก ถ้า ปลูกไปปีละ500ต้นอ่ะตายไปประมาณ100แค่นั้นแหละนะครับ ถือว่ารอดดีนะครับอย่างเงี้ยถูกน้ำฝนอย่างเงี้ย ดินชื้นๆดูดิใบไม้ชื้นๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยรอดรอวันเติบโตเป็นต้นผักหวานใหญ่เลยแหละพวกนี้นะครับ ผักป่านะครับหลายชนิด นับจากนี้ไปอีกสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับมันก็จะโผล่พ้นผืนดินนะครับไม่ว่าจะเป็นอีลอกเป็นกระเจียว อย่างผักหวานดูดิปลูกปีที่แล้วนะครับต้นนี้ ดูดิแตกยอดมาแบบนี้พร้อมที่จะกลายเป็นต้นผักหวาน ต้นเท่าต้นขาแน่นอนนะครับในอนาคต10 ปีข้างหน้านะครับ ส่วนใหญ่รอดตายนะผักหวานที่ปลูกตามโคนต้นไม้เนี่ย รอดเกิน80%นะก็ถือว่าโอเคแบบนี้นะครับ ถ้าปลูกได้ทุกปีปีละ400-500 600ต้นแบบนี้นะครับไม่เกิน10ปีนะครับจะมีผักหวาน อย่างน้อยๆก็ 4-5,000 ต้นแหละผมว่านะ ดูดิ ผมปลูกได้เกินปีละ500ต้นอยู่แล้วนะครับ หลุมหนึ่งผมหยอด3เมล็ดนะ หลุมละ3เมล็ดดูดิผักหวานพวกนี้เอาเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนะครับแหมฝนโปรยปลายมาแบบนี้ผักหวานเนี่ยรอดตายอยู่แล้วนะครับ ดู ด้วยความว่าปลูก3เมล็ดเห็นไหมต้นนี้ตายไปต้นหนึ่งแต่มันก็ยังเหลืออีก2ต้น อย่างต้นนี้โผล่มาต้นเดียว โอ้ยมุมนี้ตายไปแต่ยังเหลือต้นนี้เห็นไหมนี่ เผื่อเหลือเผื่อขาดพวกนี้ปลูกปีที่แล้วนะผักหวาน ไปเด็กน้อย ไปเดินสวนกันไปดูบรรยากาศสวนเราดิ แม่ พอฝนตกมาแบบนี้นะครับเห็นใบไม้ เยอะๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมีเชื้อราขาวนะครับมีจุลินทรีย์ต่างๆมาย่อยสลายมัน ใบไม้พวกนี้ก็จะปลดปล่อยพลังงานนะครับมาเป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้ให้พืชพันธุ์ที่เราปลูกใต้ร่มไม้นี่แหละนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องกวาดใบไม้ไปหมักเป็นปุ๋ยแล้วเอากลับมาใส่ให้มัน one stop service เนาะธรรมชาติมันทำงานแทนเราได้นะครับ แล้วก็มันจะเกิดกระบวนการชีววิทยา ในแปลงต้นไม้ของเราในสวนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกิ้งกือตัวยาวๆกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ ตัวเล็กๆสัตว์ ตัวเล็กๆหน้าดินเยอะแยะไส้ดงไส้เดือนเชื้อราต่างๆจุลินทรีย์ต่างๆนะครับปลวกด้วยนะครับมาร่วมกันย่อยเป็น ระบบชีววิทยาที่อุดมสมบูรณ์มากในสวนเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนี่แหละนะเพราะว่าเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับปล่อยให้ธรรมชาติได้ทำงานของมันนะครับเราก็เอาเวลาไปนั่งเกาไข่เล่น <laughs> ไม่ต้องลำบากนะครับธรรมชาติมันทำงานแทนเราได้นะครับ โอ้ลมลื่นดีจริงๆโซนนี้ โซนไหนที่โคกๆหน่อยที่ดอนหน่อยใบไม้มันก็สลัดใบเยอะนะมันก็แห้งแล้งหน่อยร้อนๆแต่โซนไหนที่เป็นที่ลุ่มแบบนี้ใบไม้มันก็เริ่มใบเขียวชอุ่มแล้ว ผักป่าต่างๆนะครับไม่นานเกินไปหรอกประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งนะครับ โผล่พ้นผืนดินมาเพียบแน่นะครับโซนนี้ยังไม่ได้ปลูกผักหวานปีนี้แหละจะเอาผักหวานมาปลูกนะครับแต่โซนนี้ผมปลูกกลอยแล้วนะ แต่ปลูกจากหัวเล็กหน่อยมันก็ยังไม่โต เดี๋ยวไปดูโซนที่กลอยปลูกได้2 ปีแล้วมันหัวเริ่มโตมันก็จะเริ่มแทงยอดมาแล้ว ผักป่าหลายชนิดนะครับมันป่าหลายชนิดก็เริ่มโผล่พ้นผืนดินมาแล้ว ดูมะม่วงต้นนี้นะครับคงติดหมาก <laughs> พอให้ได้ กินส้มอยู่นะนี่ มะม่วงธรรมดานะครับปลูกร่วมกับป่าไปเลยปลูกร่วมสวนป่าไป โอ้ ติดหมากเยอะอยู่ โซนนี้ที่ดอนๆหน่อยนะครับก็จะเป็นพวกพยุงพวกอะไรก็จะใบโกลนช่วงนี้ แต่หลายต้นก็เริ่มแตกยอดใหม่แล้วนะ โซนนี้นะครับแหม ก็ใบไม้ก็ร่วงผลัดใบเยอะเหมือนกันนะครับแหม เต็มไปหมดเลย <laughs> ใบไม้พวกนี้นะครับผมว่ามหาศาลนะ ปีหนึ่งนี่หลายตันนะ ถ้าวันหนึ่งถ้าผมอาจจะทำก็ได้นะหรือไม่ทำก็ได้นะมันสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ย หรือเอาไปหมักทำดินปลูกต้นไม้เหมือน อาจารย์เกลิกเขาทำหรือว่าอาจารย์เปียกทำนะครับทำได้ถ้าจะทำนะครับ แต่ผมอยากให้มันบำรุงพืชพันธุ์ ในสวนผมนี่แหละให้ดินมันดีๆกว่านี้ก่อนนะครับแต่เป็นเรื่องของอนาคตนะครับใบไม้มหาศาลนะครับ <laughs> ปีละหลายตันเลยแหละนะครับแหมถ้าไปแปรเปลี่ยนเป็น ดินปลูกต้นไม้มันก็แปรเปลี่ยนได้นะครับแต่เวลานี้อยากให้มันบำรุงดินนี่แหละนะครับ อ้าวโซนนี้นะครับมีทั้งกลอยมีทั้งมันป่าอย่างพวกนี้ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเริ่มแตกยอดแทงใบขึ้นมาอีลอกกระเจียวเต็มไปหมดแล้วนะครับโซนนี้เต็มไปหมดเลย เดินเดินไปเนี่ยต้องอีกสักหน่อยอ่ะจะเข้ามาเดินแบบมั่วซั่วไม่ได้เลยมันจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวดูดิ กลอยหลายต้นก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะ ไอ้พวกไหนที่หัวใหญ่ๆอ่ะ มันสะสมพลังงานในหัวมันเยอะแล้วไงมันก็จะโผล่ขึ้นมาก่อนเนี่ยอย่างเนี้ย เงานี้กลอยนะครับนี่โผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้อย่างนี้ก็ใช่เนี่ยกลอยโผล่ขึ้นมาแล้วมันโผล่ขึ้นมาตั้งแต่ฝนยังไม่มานะ ได้กลิ่นฝนมาเนี่ยมันโผล่มาแล้ว เพราะว่ามันมีหัวที่ขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินนะครับ มันก็ใช้พลังงานตัวนั้นแหละ <laughs> แตกยอดแทงใบขึ้นมา เนี่ยเดินเดินไปตรงนี้เต็มไปด้วยพวกอีลอกพวกกระเจียวนะพวกกระชายพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย ก็โซนนี้ก็ ปลูกผักหวานไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้ปลูกหรอก มาดูดิ ดูต้นนี้ดิ <laughs> มันมาเกิดเองนะครับหวาย หวายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันปลูกร่วมสวนป่าได้นะ แต่ผม พูดในวงสนทนาทีไรจะมีคนแย้งตลอดว่าเอ้ยอย่าปลูกเลย กลัวมันรกเนี่ยเขาไม่เข้าใจ หวายกับสภาพแวดล้อมที่เป็นสวนป่านะเขาจะไปติดภาพที่ว่า หวายเนี่ยถ้าไปปลูกพื้นที่โล่งๆเนี่ย ถ้าคุณไม่ตัดแต่งไม่ตัดหน่อมันออกตลอดมันจะเลื้อยพันกันรกไปหมดเดินไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณปลูกร่วมสวนป่านะ เพราะผมไปเดินในป่ามาหวายแบบประเภทนี้นะ ถ้ามีการตัดหน่อมันออกไปตลอดแล้วเหลือต้นมันไว้สัก ลำมันไว้สักสองลำก็พอต่อต้นเนี่ยมันจะเลื้อยขึ้นไปต้นไม้เกาะเกี่ยวขึ้นไป ข้างล่างก็จะไม่ได้โล่งรกมากนะครับ อะไรที่คนแย้งเยอะๆน่าปลูก หวายไม่แน่นะผมอาจจะมาปลูก เอาแบบเมล็ดมาหยอดเลย ไม่แน่เหมือนกันปลูกร่วมสวนป่าได้ อันไหนที่คนแย้งเยอะๆแสดงว่าคนไม่ค่อยอยากปลูกอันนั้นน่าปลูก อันไหนที่เฮลโลปลูกด้วยกันไม่น่าปลูกหรอก <laughs> อ๋อนี่ก็มีผักหวานอยู่ต้นนี้ ก็เริ่มโตแล้วอันนี้2 ปีแล้วนะ โตช้าหน่อยมันปลูกใต้ร่มเงาไม้ใหญ่นะครับก็ไม่เป็นไรก็ตามธรรมชาติมันแหละค่อยๆเติบโต อย่างที่สวนผมต้น 5-6 ปีเนี่ยก็ท่วมหัวแล้วนะ นี่ก็กลอยนะกลอยปีนี้ก็ได้ 4,000 กว่าหลุมแล้วนะครับเป้าหมายคือ10,000 หัว 10,000 ต้นนะครับกลอย ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งก็จะให้มีกลอยต้นหนึ่งนะครับ โซนนี้ก็เต็มไปด้วยกลอยทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าหัวมันเล็กหัวมันรุ่นกำปงกำปั้นลูกเท่าลูกมะนาวเท่าลูกกรอบนะครับก็ยังไม่โผล่ขึ้นมา ก็นั่นแหละ ฝนอีกสักหน่อยนะครับฝนมาอีกสักรอบก็น่าจะโผล่พ้นดินมาแล้วแหละ ตามต้นสักพวกนี้นะครับ ทิวด้านหน้านี้ ก็เต็มไปด้วยกลอยนะครับปลูกใส่ต้นสักไปหมดแล้ว โอ้ต้นสักใบยังโกรนอยู่เลยนะครับริมถนน โอ้โห ใบสักก็ร่วงมาคลุมดินดีเหมือนกันนะ ผมว่าถ้าเรากวาดใบไม้ไปทำปุ๋ยทำ ดินปลูกต้นไม้ขายตัวเนี้ยผมว่าธาตุอาหารในดินมันก็จะมันยังไม่เยอะ ต้นไม้แล้วก็อาจจะโตช้าขึ้นไปอีกปล่อยให้ปรุงดินไปก่อน ตามต้นไม้พวกนี้ก็มีกลอยไปหมดแล้วนะครับ มีฐานลูกเสือด้วยนะ <laughs> โอ้แต่ปีนี้เขาทำไมมาทำฐานตรงที่มันร้อนแบบนี้ทุกปีเขาจะอยู่ในหุบนู่นน่ะ ร่มๆนะครับในสวนผมเขาจะมีฐานกลางคืนบ้างเดินผจญภัยกลางคืนแล้วว่าอันนี้น่าจะ เสียงเรียกจากพงไพรฐานที่5น่าจะเดินกลางคืนแล้วเปล่าเดินป่ากลางคืน <coughs> โอ้ มุมนี้โกรนเลย <laughs> แต่อีกไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวต้นสักก็จะแตกใบอ่อนแล้วแหละ โซนนี้ก็พอมีความร่มรื่นบ้างนะครับ เป็นร่องน้ำนะครับ เห็นตั้งอยู่ปะปลายแวบๆแวบๆเป็นกล่องเลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ โซนนี้ก็น่าจะมีอยู่สัก 6-7 รังนะตั้งไว้20 รังผมตั้งเป็นโซนๆนะบางโซนก็ตั้ง10 กว่ารัง เดี๋ยวให้ มีผึ้งโพรงป่า มาอยู่ครบ100 รังตามเป้าหมายก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทำเรื่องผึ้งโพรงป่าให้ดูอีกทีหนึ่งมีเคล็ดลับวิธีการ หลายอย่างที่ตกผลึกได้จากการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับเดี๋ยวให้มันครบ100 กล่องที่มันมาอยู่อาศัยก่อนนะผมจะตั้ง กล่องเลี้ยงผึ้งในสวนผมประมาณ300 รังนะครับเพื่อจะให้ผึ้งมาอยู่สัก100 รังตอนนี้มันอยู่แค่ปีละประมาณ20 กว่ารัง โซนพวกนี้ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาเยอะแล้วกลอย อู้ดูดิ ตามโคนต้นสักนะครับ นี่ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้นี่ป้ายร่วง ต้องติดป้ายไว้ไม่งั้นคน ผ่านไปผ่านมาเขาไม่รู้เขาก็เข้ามาเก็บของป่าในสวนเรานะครับก็พยายามติดป้ายไว้ โซนนี้มันมีไปหมดแล้วนะไอ้พวก กลอยอะปลูกไปเยอะแล้ว ตามต้นไม้ก็มีไปหมด ต้นไม้บางต้นก็ไม่โตนะเห็นไหม ตะเคียนต้นนี้ก็เดี๋ยวมันตายไปไม่เป็นไร นี่2 ปีแล้วกำลังจะโต หวานผักหวาน แต่ว่าผักหวานนี่จะต้องมาเดินดูมันหน่อยนะโซนไหนที่เป็นใบสักแบบเนี้ย มันจะทับถมมัน แล้วฝนตกอะเห็นไหมไม่เปียกเลย โดนใบสักบัง ต้องมาเดินมาดูมันหน่อยโซนไหนที่เป็นใบสักหนาๆโซนนี้มีไหม โซนนี้ไม่มี <coughs> นี่พวกต้นที่ปลูกไปก่อนๆนะครับนี่ โตหมดแล้ว ผักหวานป่าเนี่ยคน ยังไม่เข้าใจกันว่าต้องรูดใบมันให้หมดมันจะได้แตกยอดดีก็จริงอยู่ แตกยอดดีถ้าคุณไปรูดใบตลอดเนี่ยแล้วเก็บตลอดเนี่ยโดยไม่เข้าใจวิธีการเท่าไหร่เนี่ยตายนะผักหวาน เพราะว่ามันพลังงานมันหมดไงของผมเนี่ยใช้วิธีธรรมชาติไม่ต้องไปเด็ดใบมันก็แตกยอดดูดิ ไม่ต้องรูดใบไม่ต้องเด็ดใบมันก็แตกยอดนะครับ แต่เก็บไปแล้วเนี่ยถ้าฝนมาจริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยแตกอีกก็อาจจะต้องแต่งกิ่งบ้างแล้วอย่าไปรูดใบทิ้งทั้งหมดนะ มันมีวิธีการมันอยู่ ต้นผักหวานป่า เนี่ยพวกนี้ก็เริ่มเติบโตแล้วเห็นไหมพวกนี้3 ปีกว่าจะ4 ปี โตช้าหน่อยแต่โตแน่นอนนะครับดูดิ ใต้โคนต้นมะฮอกกานีที่ปลูกไปก่อนเขายังไงก็เติบโตเป็นผักหวานใหญ่ เหมือนกับต้นอื่นๆแน่นอนนะครับ นี่ก็ต้นหนึ่ง มันโตพวกนี้ปลูกก่อนๆยกมาทดลองนะครับ นี่พวกนี้ก็นี่พร้อมจะเติบโตแล้วสูงเป็นศอกแล้วเนี่ย อีก 2-3 ปีรับรองโตท่วมหัวได้พวกนี้สบายๆเลยสัก 3-4 ปีช้าหน่อยแต่โตแน่ <coughs> พวกใหม่ๆก็จะประมาณนี้นะครับปลูกปีที่แล้วนะครับ พวกปลูกก่อนๆก็โตไปแล้วเห็นไหมผักหวานดูดิแตกยอดจนยอดมันแก่แล้วนี่ <laughs> ปล่อยนะครับผมยังไม่เก็บไปกงไปกินมาหรอกนะครับให้มันโตก่อนนะครับให้มันโตได้รุ่นข้อขาก่อน นี่ก็โตแล้วเนี่ยหวาน พวกนี้ 4-5 ปีนะ เริ่มโตแล้วเนี่ย รอวันเติบโตเท่าข้อขาแน่นอนนะครับพวกนี้ร่วมสวนป่าไป ไอ้พวกนี้ได้2 ปีนะ ปลูกปีก่อนพวกนี้เห็นไหม ไม่ใช่ปลูกปีที่แล้วนะเนี่ย โตแล้วตั้งหลักได้แบบนี้รอวันเติบโตอย่างเดียวอย่างต้นนี้ดิท่วมหัวลิบแล้วเนี่ยผักหวาน นี่ผักหวานนะครับเนี่ย โตแล้ว นี่ต้นนี้ก็รอจะเติบโตอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะฮอกกานีเห็นไหมปลูกใกล้ๆกันเลย นี่ก็สูงเป็นศอกแล้วรอวันเติบโตแล้วพวกนี้ อันนี้พวกนี้ก็ภาวนาให้มันรอดตายแล้วกันเพิ่งปลูกปีที่แล้ว <coughs> นี่พวกนี้ก็ปลูกปีที่แล้วอย่างเงี้ยรอดแน่ รอด 100% นะครับ นี่ก็ใช่เนี่ยอยู่ใต้ต้นพยุง หวานป่า ใช่ไปหมดเลยนะพวกนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับ ต้นรอดต้นตายแต่ส่วนใหญ่รอดเยอะนะนี่ก็ใช่ เราวันจะเติบโตแล้วพวกนี้ นี่ก็ใช่ใต้ต้นมะกอกนะครับนี่ ข้างๆมานี่ก็ใช่อันนี้ก็รอวันจะเติบโตนะครับนี่ตั้งหลักได้แล้ว แหมเมื่อกลิ่นฝนมานะครับ ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบอ่อนนะครับ เมื่อสายฝนโปรยปรายนะครับต้นไม้จะเขียวชอุ่มไปทั่วผืนป่านะครับ ครั้นเมื่อถึงเวลานั้นนะครับจักจั่นเรไรจะขานร้องรำนำเสียงแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจักจั่นออกมาเมื่อไหร่ส่งเสียงร้องเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับแหม วันนี้ ดูพืชพันธุ์ต่างๆนะครับที่มันเริ่มโผล่ขึ้นมานะครับ มองไปใต้พื้นดินแบบนี้เหมือนไม่มีอะไร จนเกิดคำถามว่าปลูกต้นไม้แบบนี้สวนป่าวนเกษตรแบบนี้แล้วมันจะกินอะไร เพราะว่าต้นไม้ที่เขามองเข้ามามันไม่ใช่ยางพาราที่พอจะกรีดเอาน้ำยางไปขายได้มันไม่ใช่ผลไม้ตามยุคสมัยนิยมอย่างทุเรียนอย่างลิ้นจี่อย่างเงาะอย่างลำไยที่จะพอเก็บหมากผลแบบนั้นไปขายได้แต่จริงๆแล้ว มันมีพืชพันธุ์มากมายนะครับที่ปลูกร่วมสวนป่าได้วนเกษตรไม่ได้แปลว่าปลูกต้นไม้เนื้อแข็งแบบนี้เนื้อแก่นแบบนี้ไว้รอตัดขายอย่างเดียวนะครับวนเกษตรความหมายมันของมันก็คือว่าการทำกิจกรรมเกษตรกรรม ร่วมกับสวนป่าซึ่งกิจกรรมด้านการเกษตรกับทั้งปลูกพืชนะครับร่วมกับสวนป่า หรือว่าทำปศุสัตว์ร่วมสวนป่า ซึ่งพืชที่เรามาปลูกร่วมสวนป่าเราแบ่งเป็น หลักๆได้3หมวดนะครับตามหลักการป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับหมวดแรกเราก็ปลูกไว้กินนั่นแหละปลูกไว้กินมีอะไรบ้างก็เยอะแยะนะครับไล่มาตั้งแต่เรากินหัว กินเหง้า กินหน่อมันกินลำต้นมันกินเปลือกมันกินยอดมันกินใบมันกินดอกมันกินผลมันไปยันกินเมล็ดมันนะครับโอ้เยอะแยะมากมาย แค่ปลูกไม้เอาไว้กินเนี่ยก็โอ้เยอะแยะแล้วนะครับ อะไรอีกล่ะ ไม้กลุ่มที่ว่าเอาไว้ใช้ประโยชน์ ใช้สร้างบ้านเรือนกับไม้สักไม้มะฮอกกานีไม้กระถินเทพา ใช้ทำเล้าเป็ดเล้าไก่กับไม้พงไม้ไผ่ใช้ทำไม้ฟืนกับไม้ทั่วไปแล้วมันหัก ลงมาเองกิ่งมันสลัดกิ่งลงมาเองต้นมะค่ามันติดหมากติดผลหมากมันร่วงหล่นก็ใช้เป็นไม้ฟืนได้ต้นเปลือกต้นแดงก็เหมือนกันผลต้นแดงนะครับใช้เป็นไม้ฟืนได้บางชนิดไม่ต้องไปตัดต้นมันเลยนะครับใช้แค่กิ่งใช้แค่ผลมันก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ นะครับบางอย่างก็เอาไปใช้เป็นไม้ใช้สอยนะครับ ไม้ไผ่บางอย่างก็เอาไปทำได้หลากหลายอย่างนะครับ ไม้ใช้สอยนะกลุ่มไม้ใช้สอย กลุ่มไม้ที่ 3 ก็คือว่าไม้เศรษฐกิจนะครับ ไม้เศรษฐกิจไม่ได้แปลว่าคือต้องเป็นไม้ไว้ตัดเนื้อไม้ขายอย่างเดียวนะ ไม้เศรษฐกิจคือไม้ไว้สร้างรายได้มันนั่นแหละ เขาก็แบ่งเป็นถ้าไม้เศรษฐกิจถ้าคุณจะทำวนเกษตรร่วมกับป่ายางทำได้ทำร่วมกับสวนยางพาราก็ได้ หรือจะทำร่วมสวนผลไม้ก็ได้นะครับ คือปลูกต้นไม้ร่วมกับสวนผลไม้ได้ แต่พวกนั้นมันต้องดูเรื่องระยะห่างทิศทางแสงจำนวนต้นต่อไร่ จะปลูกร่วมกับปาล์มน้ำมันก็ยังได้ บางท่านก็ปลูกร่วมกับสวนไผ่มันได้หมดนะครับแหมปลูกร่วมกันได้ แต่อย่างของผมเนี่ยไม่ได้ปลูกร่วมพืชแบบนั้น พืชเศรษฐกิจก็เลยต้องเป็นพืชที่อยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ ซึ่งก็ปลูกได้หลากหลายอย่าง ซึ่งเราแบ่งเป็นถึง 7 ระดับชั้นนะครับ ตั้งแต่ พืชหัวใต้ดินมันป่าต่างๆ กลอยเกลยพืชหัวอีลงอีลอกพืชหน้าดินขึ้นมา เป็นกระจงกระเจียวเป็นอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็โผล่ขึ้นมาทรงพุ่มก็จะเป็นพวก ผักวงผักหวานนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ได้เหมือนกันเป็นพืชเศรษฐกิจไว้เป็นแหล่งสร้างรายได้เหมือนกัน ปลูกป่าแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ว่ามองเข้ามาแล้วจะกินอะไรเนาะมันมีหลักการของมันอยู่นะครับ วนเกษตรไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่คือทางรอดนะครับ